สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงรอบค่ำวันนี้ ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเตรียมรับมืออากาศหนาวเย็นบริเวณโซนทางด้าน ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคเหนือนะครับตอนบนของประเทศรับมือในส่วนของ อากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ ก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะลดลงต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตรงนี้นะครับล่าสุดมีประกาศ ฉบับที่ 3 จากทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูประกาศตรงนี้นิดนึงเป็นฉบับที่ 3 แล้วนะครับออกมาในวันนี้ ก็ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนฉบับที่ 3 วงเล็บ 3/2569 เรื่องอากาศหนาวถึงหนาวจัดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทั้งนี้ในช่วงวันที่ 7 ถึง 10 มกราคม 2569 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น จากสภาพอากาศแห้งกับมีลมแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร ทั้งนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบด้วยจังหวัดเลยหนองบัวลำพู อุดรธานีจังหวัดหนองคายบึงกาฬ นครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นและก็จังหวัดชัยภูมินะครับก็เป็นประกาศฉบับล่าสุดจากทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเฝ้าระวังนะครับ ก็บริเวณ ในช่วงวันพุธนี้นะครับ เอาอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียส แล้วก็ที่สำคัญต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง ในช่วงวันที่ 7-10 มกราคมอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดเหลือแค่หลักเดียวนะครับก็คือ 8 องศา 8-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดยอดภูมีโอกาสที่จะลดลง 5-10 องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึง ในช่วงวันที่ 10 มกราคม 2569 นี้นะครับ ก็ถ้าดูจากลักษณะสภาพอากาศวันนี้ทางด้านโซนภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท้องฟ้าค่อนข้างจะโปร่งในบริเวณกลางวันในช่วงกลางวันนะครับ จะทำให้อากาศร้อนจัดในช่วงกลางวัน แต่พอช่วงเย็นถึงเช้านะครับกลางคืนอากาศจะหนาวจัด โดยลมตะวันออกเฉียงเหนือมีความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นในส่วนของลักษณะสภาพอากาศที่ต้องเฝ้าระวัง เป็นประกาศแจ้งเตือนจากเพจศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก็ถือว่าอากาศจะยังคง มีโอกาสที่จะหนาวต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของอุณหภูมิในช่วงเช้าที่ผ่านมา วันที่ 7 มกราคมนี้นะครับ ต่ำสุดอุดรธานี 12.3 องศาเซลเซียสหนองบัวลำพู 13.2 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดหนองคาย 14.2 บึงกาฬ 15.5 จังหวัดสกลนครบริเวณยอดภู 5.9 นะครับพื้นที่ราบ 10.5 องศาเซลเซียส ขออภัยนะครับนครพนมนะครับ แล้วก็สกลนคร 10.5 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ 12.8 องศาเซลเซียสมหาสารคาม 14.1 องศาเซลเซียสขอนแก่น 13.5 นะครับชัยภูมิ 16.5 แล้วก็จังหวัดเลย 12.0 องศาเซลเซียสในช่วงเช้าวันพุธที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่บริเวณยอดภูเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือจังหวัดเลย 6.0 องศาเซลเซียสนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเรือ 7.0 นะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเลย 8.0 อุทยานแห่งชาติภูกระดึง 8.5 นะครับอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายแก้วนาแห้ว 9.0 อุณหภูมิต่ำสุดจะลดลงเรื่อยๆนะครับบึงกาฬนี่ลดลงถึง 3.5 องศาเซลเซียสนะครับนครพนมลดลงมากสุด 5.9 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนของอุณหภูมิที่น่าจะต่ำลงต่อเนื่อง ในเฉพาะตั้งแต่เช้าวันที่ 8 นี่นะครับนี่ถ้าดูในส่วนของอุณหภูมิ บริเวณพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงบ่ายตรงนี้จะช่วงประมาณ 16 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับของวันอังคาร โซนทางด้านจังหวัดเลยก็จะหนาวต่อเนื่อง นี่คือข้อมูลจากทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็โอกาสที่อุณหภูมิมีแนวโน้มที่จะลดลงต่อเนื่องก็มีได้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล ในขณะที่โซนทางด้านภาคใต้บางพื้นที่ยังคงมีฝนนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันนี้ หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะมีฝนต่อเนื่องโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้ ตอนล่างนี้นะครับมีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้น ในขณะที่ถ้าไปดูอุณหภูมิในช่วงเช้าวันที่8นะครับ ดูอุณหภูมิในช่วงเช้าวันที่8ช่วงประมาณ 6 นาฬิกาของวันที่8นะครับโซนทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่12นะครับอำเภอปายนี่เหลือแค่9องศาเซลเซียสนะครับ อมก๋อยเชียงใหม่กับแม่แจ่ม10องศาเซลเซียส ที่เหลือจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ประมาณ 13-14 องศาเซลเซียส ลำพูน 13-14 องศานะครับ ในขณะที่จังหวัดเชียงรายอยู่ที่ 12-13 องศาเซลเซียส จังหวัดพะเยา 12-14 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับลำปาง ในขณะที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่าน ต่ำสุดอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือนี่มีโอกาสที่จะต่ำสุดถึง7องศาเซลเซียสที่เหลือภาพรวมอยู่ที่ประมาณ 10-12 องศาเซลเซียสจังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ 11-12 องศาเซลเซียสนะต่ำสุด แล้วก็ทางด้านจังหวัดตากอยู่ที่ประมาณอุ้มผางนี่12นะครับเมืองตากนี่16องศาเซลเซียส พิษณุโลกทางด้านนครไทยและชาติตราการประมาณ13องศาเซลเซียส แล้วก็จังหวัดพิจิตรประมาณ 16-17 นะครับนครสวรรค์อุทัยธานี 17-18 ทางด้านจังหวัดกาญจนบุรี 17-18 องศาเซลเซียส ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นลพบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากรุงเทพ สมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครประมาณ 18-20 องศาเซลเซียส ในขณะที่โซนทางด้านอีสานครับจังหวัดเลยภูเรือด่านซ้าย 10 องศา อำเภอเมืองเลย 11 นะครับในขณะที่หนองบัวลำพู 11-12 องศาเซลเซียส อุดรธานีหนองคาย 12-13 องศาเซลเซียส จังหวัด สกลนครนครพนมบึงกาฬอยู่มุกดาหารอยู่ที่ 12-14 องศาเซลเซียส กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิ 13-14 องศาเซลเซียส จังหวัดยโสธรอำนาจเจริญ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา 14-15 องศาเซลเซียส แล้วก็ทางด้านจังหวัดนครนายก 17-18 องศา จังหวัดระยอง 19-20 องศาเซลเซียสนะครับ จันทบุรี 18-19 องศาเซลเซียส จังหวัดเพชรบุรี 19-22 องศาเซลเซียสนะครับในช่วงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปดูในช่วง วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 9 ดูอุณหภูมิช่วงประมาณ 6 นาฬิกาของวันศุกร์ ก็ยังคงหนาวต่อเนื่องนะครับทางด้าน แม่ฮ่องสอนเฉลี่ย 10-11 องศาเซลเซียสนะครับ ทางด้านเชียงใหม่ 12-13 องศาเซลเซียสเชียงราย 12-13 องศาเซลเซียส จังหวัดแพร่น่านลำปางจังหวัดแพร่พะเยาลำปาง 12-13 นะครับ จังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลือนี่ 8 องศานะครับ ที่เหลือประมาณ 10-11 องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัดตากอำเภออุ้มผาง 10 องศาเซลเซียสแม่สอด 12 องศา แล้วก็เหนือตอนล่างกลางตอนบนพิษณุโลก อยู่ที่ 12-13 เพชรบูรณ์ 11-13 องศาเซลเซียส อุทัยธานี 15-16 นะครับพระนครศรีอยุธยา 17-18 ที่เหลือก็จะอยู่ที่เหนือตอนภาคกลางอยู่ที่ประมาณ 17-19 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่ภาคใต้ตอนบน 18-19 องศาเซลเซียส แล้วก็โซนอีสานครับจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้าย 9 องศานะครับ ภูเรือ 9 องศาเซลเซียสที่เหลือเลยอยู่ที่ประมาณ 9-10 องศาเซลเซียสครับ 9-11 องศาเซลเซียส จังหวัด หนองบัวลำพูประมาณ 10-11 องศาเช่นเดียวกับอุดรธานี 10-11 องศานะครับหนองคาย 11-12 สกลนครบึงกาฬนครพนม 11-12 องศาเซลเซียส อำนาจเจริญ 15 องศายโสธร 14 องศาเซลเซียส นครราชสีมา 12-13 องศาบุรีรัมย์ 13-14 ศรีสะเกษ 14-15 อุบลราชธานี 14-15 องศาเซลเซียส จังหวัดปราจีนบุรี 14-16 นะครับสระแก้ว 14-16 ระยองจันทบุรีตราด 18-19 องศาเซลเซียส นี่คือในช่วงวันศุกร์ที่ 6 นะครับ แล้วก็ พอไปวันเสาร์ที่ 10 วันศุกร์ที่ 9 นะครับขออภัยวันเสาร์ที่ 10 ทางด้านจังหวัดเชียงใหม่อำเภออมก๋อย 11 องศาเซลเซียส แม่ฮ่องสอน 10-11 องศาเซลเซียสนะครับเชียงใหม่ 11-14 องศาเซลเซียส จังหวัดเชียงราย 12-13 องศาเซลเซียส จังหวัดพะเยา 13-14 นะครับลำพูนลำปาง 12-14 องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัดน่านนะครับ บ่อเกลือ 8 องศาที่เหลืออยู่ที่ประมาณ 10-12 องศาเซลเซียส จังหวัดอุตรดิตถ์ 11-12 องศาเซลเซียสต่ำสุดนะครับ จังหวัดตากต่ำสุดอยู่ที่อำเภออุ้มผาง 10 องศาเซลเซียส แล้วก็ ทางด้านพิษณุโลก 13-10 12-14 องศาเซลเซียสเพชรบูรณ์ 12-13 องศาเซลเซียส จังหวัดกาญจนบุรี 12-14 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้าน จังหวัดชัยนาทลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยา อ่างทองสระบุรี โคราชขออภัยนับสระบุรีกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี สมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการอยู่ที่ประมาณ 14-18 องศาเซลเซียส ส่วนทางด้านภาคใต้เพชรบุรีอยู่ที่ 17-18 องศานะครับประจวบคีรีขันธ์ 19-20 องศาเซลเซียส แล้วก็ถ้าไปดูโซนอีสานนะครับ อำเภอด่านซ้ายกับภูเรือของจังหวัดเลยด่านซ้าย 10 องศาภูเรือ 11 วังสะพุง 11 องศาเซลเซียส จังหวัด หนองบัวลำพูอยู่ที่ 10-11 องศานะครับอุดรธานี 10-11 องศาหนองคาย 10-12 องศาเซลเซียส จังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมอยู่ที่ 10-12 องศาเซลเซียส ในขณะที่ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์ 11-13 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญ 13-14 องศาเซลเซียส นครราชสีมา 12-13 องศาเซลเซียส บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลราชธานีอยู่ที่ประมาณ 13-14 องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัดสระแก้ว 14-15 ครับปราจีนบุรี 14-15 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับจังหวัดนครนายก แล้วก็จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดอยู่ที่ประมาณ 14-15 องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในส่วนของภาพรวมอุณหภูมิต่ำนะครับในช่วงวันที่ 7 ถึง 10 นี้เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ